ภพต่างชาติกันเป็นพี่น้องกันไงเขาเลยเป็นห่วงคนที่เจ็บแค้นมากๆน่ะ
อืม อืม
เขาเคยเป็นพี่เป็นน้องกับจุมจีไง
อืม
อาจจะเป็นพ่อแม่จุมจีตั้งแต่ชาติไหนชาติไหนก็ได้
อืม
ความเจ็บแค้นมันถึงได้นี่ไงเป็นแบบนี้นะ
อืมอืม
จุมจีคิดแบบนี้นะไม่งั้นเขาก็จะไม่โกรธมากมายหรอก
อืม
สงสัยเขา จะเห็นเป็นพี่น้องเขานั่นแหละในชาติปางก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คงเป็นแบบนั้นแหละ
นี่ขนาดว่าให้ผมเจียนออกไปจากตรงนี้จุมจีก็ยังจะหลับอัดหลับตายแล้วเนี่ย
อืม
เหมือนรู้ไงว่ากล้องอยู่เนี่ย
นั่นแหละขนาดว่าหลับตาแล้วก็ยังไม่ออกไปจะตีหาผลประโยชน์ตลอดเวลาเลยเนี่ย
อืมตกลงมานอนตรงนี้ ให้นอนหรือว่ามานอนเอง ทำไมไม่ไปทักทีอ่ะ
เออ
เออเอาไง
นั่นสิเนาะเจียนเนี่ยชอบหาผลประโยชน์จริงๆ
ตกลงว่าจุมจีให้ประโยชน์หรือว่าจุมจีหลอกเจียนให้หาผลประโยชน์
เจียนหาผลประโยชน์จากจุมจี
แล้วทำไมจุมจีไม่ออกจากตรงนี้ไปเพื่อที่ว่าเจียนจะได้ไม่หาประโยชน์หรือว่าจุมจีต่างหากแหละเป็นตัวการที่ทำให้เจียนน่ะจะต้องเอาผลประโยชน์
ก็ ก็ ใช่ถูกต้อง
จุมจีเป็นตัวการใช่ไหม
<laughs> เพราะว่า
เออ
เจียนหาผลประโยชน์จากจุมจีเนี่ยเจียนเพื่อนเยอะ
อืม
ทั้งด่าและไม่ด่าเพื่อนเยอะ
อืม
<laughs> ทั้งลาม่าไม่ลาม่าเยอะแยะ
ถ้าจุมจีอยากจะหยุดกระบวนการตรงนี้จุมจีก็ต้องออกจากตรงนี้เพื่อไม่ให้เจียนหาผลประโยชน์ได้หรือว่าจุม
เจียนต้องรีบลุกหนีไปสิ
แล้วจุมจีล่ะจนในฐานะที่จุมจีนอนอยู่ตรงเนี้ยจุมจีกำลัง แกล้งให้เจียนหาผลประโยชน์หรือเปล่า
อืม
คือได้ยังไงในเมื่อเจียนจุมจียังอยู่นี่ทำไมจุมจีไม่อยู่ที่จุมจีจุมจีมันอยู่อะไรที่นี่
อ้าว
เออเอา คิดดิไปยังไงต่อดิ ไปต่อดิ
เพราะ
จุมจีนั่นแหละเป็นเหตุให้เจียนน่ะ ที่จะเอาประโยชน์แสดงว่าจุมจีรู้อยู่แล้วว่าจุมเจียจะต้องจุมเจียนจะต้องเอาประโยชน์ จุมจีนั่นแหละ
เดี๋ยว
กระบงการหรือเปล่าเออ
เดี๋ยวทีหลังต้อ
เออ
งคิดก่อนไว้ <laughs> ว่าไปนี้จะเจออะไร
เออ
จะเจออะไรมั่งเนี่ย
เออ
เออ
เออ เอาไว้แน่นะจุมจีนั่นแหละคือจอมบงการที่แท้ทรูหรือเปล่า
อืม ไม่ที่
อืม
ไปโน่นมานี่มาบ่อยๆเนี่ยเพราะเราอายุมากแล้วไง
เออ
เราไม่รู้จะอยู่ได้นานสักแค่ไหนไง
ก็เลยต้อง
ก็เลยเที่ยวมาหาเจียนมั่งหาบนมั่ง
เมื่อกี้จะหลุดคำว่าอะไรนะ หลงหรือเปล่า
<laughs> หลงเริ่มหลงอีกแล้ว
หลงอีกแล้ว
เออ เริ่มหลงบ่อย
สรุปก็คือว่ามาให้ประโยชน์หรือมาเอาประโยชน์
มาให้ประโยชน์
หรือว่ามันอยู่ในที่เดียวกัน
มันอยู่ในที่เดียวกันมาให้ประโยชน์
แล้วก็มาเอา
มาเอาประโยชน์อืม
ประโยชน์ของเราคือความสบาย
อืม
สบายอะไร
ไหวตัว
แล้วก็มาให้ประโยชน์ก็คือให้ เจียนได้
พูดคุย
พูดคุยเพื่อความ
บันเทิง
บันเทิงภายใต้เงื่อนไขของสองสิ่งที่อยู่ในที่
เดียวกัน
เดียวกันทีนี้พอเจื้อนมารู้เห็นด้วยก็มีทั้งสามทัศนะคือ
อืม
ชอบไม่ชอบแล้วก็วางเฉย
อืม แต่ก็ดีนะ
ที่
ดีกว่าที่จะชอบไปซะหมดทุกอย่างอะไรแบบนี้ต้องแยกแยะให้ออก
ถ้าแยกแยะไม่ออกก็จะเป็น ทุกข์
ทุก
ทางความ
คิด
คิดนั่นเองแล้วก็ปล่อยตัวพิมพ์ออกมาตาม
อืม
ภายใต้เงื่อนไขที่ทุกข์นั่นเอง
พอพิมพ์ออกมาแล้วเหมือนมันปลดทุกข์
ปลดปล่อยปลดทุกข์
ปลดปล่อยไง
ก็แสดงว่าเราเป็นส่วนที่ทำให้เขาได้ปลดปล่อยความทุกข์จากความคิดของเขาเอง
อืม ใช่ ได้กระตุกความคิดของเขาออกมาว่าเออ นี่มันเป็นการที่ดีนะไม่ใช่การเสียหายหรอก
ก็เป็นการพัฒนาเขาภายใต้เงื่อนไขที่เรานำเสนอเนาะ
อืม อืม
ภายใต้เงื่อนไขของบ้านเรา
ใช่
เพราะถ้าเกิดว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ดูบ้านเราอยู่แล้วแต่นี่เขาดังดูแล้วก็ทุกข์เองแล้วก็พิมพ์เองนี้ประมาณนี้
อืม อืม ใช
เพราะฉะนั้นเขาก็ได้อาศัยเราในการ
่
ปลดปล่อย
เออปลดปล่อย
ตัวดีกว่าเขาไปทำลายที่อื่น
ใช่ดีกว่าไป ดูอะไรที่มันชื่นหูชื่นตาตลอดตลอดไงแล้วก็มาหักมุมมั่งอะไรอย่างเงี้ย หักมุมมั่งว่าเออ
เพราะ
แล้วไม่ใช่ ไปดูแต่ไอ้ละครอะไรที่
ที่มันสมหวัง
สมหวังสมหวัง
เพราะชีวิตจริงมัน
ไม่มี
ไม่เหมือนอย่าง
ละคร
และหรือหนักกว่า
หนักกว่าด้วยซ้
นี่แหละคือชีวิตเนาะ
ำอืม
ชีวิตคือการเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวใช่ไหมครับมาริคุช
ใช่
จบยัง
จบ
ยาวนั้นเนี่ยคลิปเนี้ย
เออแล้วก็
พอเหอะเนาะมีจบอีกเว้ยมีจบอีกอ้าวกู
ใช่ บุยบุยไปไปบุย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 แล้ว
จบ
จบ
กินน้ำร้อนไหม
กิน
อ้าวกินอีกแล้ว
ให้กินน้ำร้อนเรื่อยๆใช่เหรอ
ก๋วยเตี๋ยวไหม
ไอเนี่ยก๋วยเตี๋ยวไม่เอา
โอเคพอเนาะ
อืม
จึ๊บจบเอง
เจ็บเจ็บ
บุยบุย
บุยบุย
พูดเองนี่
บุยบุยเจ็บอืม